ตอบได้เลยว่าในหุ้นส่วนสามคนเนาะมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นพอไม่ต้องทะเลาะกันจะได้จบ แล้วก็แยกย้ายกันไปทำเราเอาข้อด้อยจากการที่ทำคอนเทนต์เขาที่แล้วอะประเด็นดราม่ามันก็มีอาจจะป้องกันประเด็นดราม่ายังไง อย่างแรกก่อนเราต้องบอกตัวเองชัดเจนก่อนว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันต้องเป็นประโยชน์กับคนดู วันๆพลิกโผอาจารย์นี่อยากมาทำด้วย ก็ถ้าอย่างนั้นดีก็เราก็บอกอาจารย์นี่เราเตรียมไว้แล้วแบบนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าเรามัวแต่เสียดายคนเกือบสองล้านคน subscribe อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราไม่ไม่ปล่อยวางอะไรเลยครับคิดว่าอาจจะเป็นเพราะดวงไหนๆมาสายมูเนาะดวงของเราต้องวนแบบเนี้ยนั่นก็อย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลงในเมื่อเรามีเพื่อนมีกัลยาณมิตรครับ ก็มีโจทย์ว่าเราจะทำออฟฟิศด้วยแล้วเราก็จะทำร้านอาหารด้วย ตัดสินใจออกจากช่างชุ่ยสองวัน ก็ได้ที่ที่เนี้ยที่ริมน้ำบรรยากาศแบบนี้ จากอยู่สองห้องเป็นสองไร่เนาะค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นแหละแต่หมายถึงว่าเราจะมีที่บริหารจัดการให้มากขึ้นใช้คำว่า เราจะสามารถเอาแนวความคิดของเรา มาทำตรงนี้ได้เต็มที่เราอยากทำให้เป็น happening of บางกรวยเลย เป็นจุดเช็คอิน <laughs> ที่เรียกว่าบางกรวยแลนด์ของพี่เนี่ย <laughs> ย่านเนี้ยอยากให้เป็นที่ช่วยเหลือชุมชนด้วยสินค้าโอท็อปต่างๆมีตลาดกลางคืนที่เราคิดแบบนั้นจะเห็นได้ว่าบรรยากาศตรงนี้เราจะเคลียร์ทั้งหมดแต่ก่อนมันจะรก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  แต่พอขณะที่เคลียร์ได้ก็จะเห็นว่าลงสะพานมาปุ๊บเนี่ยมันก็โล่งเลย พอมันโล่งได้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็คงเป็นที่เตะตาต้องใจเนื่องจากว่าไม่มีคนเฝ้า วันหนึ่งก็คือวันพุธเนาะประมาณวันพุธเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนี่เอง วันพุธเนี่ย เชฟที่มาดูคอยมาดูห้องครัวมาดูอะไรต่างๆเขาก็บอกว่าร้านโดนทุบเป็นรูเลย เราก็มาดูเสร็จแล้วก็มาดูน่าจะโดนวันอังคารนะครับพอเรามาดูเสร็จเรียบร้อยก็มันก็เป็นรูจริงๆแล้วเข้ามาดูข้างในก็จะมีรอยเลือดด้วย ซึ่งแสดงว่าอ๋อมิจฉาชีพ เพื่อนของเราซึ่งเป็นมิตรซึ่งเป็นมิจฉาชีพเนี่ยก็เข้ามาช่วยเฝ้าร้านให้เราเสร็จแล้วเขาก็เขาคงมาเข้ามาสำรวจก่อนแหละ พอมาสำรวจเสร็จเนี่ยมันจะมีข้างๆกำแพงที่มันเป็นผนังเบาเขากรีดก่อนแต่เขาเข้าไม่ได้ จะเห็นว่ากรีดเป็นรอยเนี้ยเข้าไม่ได้ทุบกระจก ข้างในมีรอยเลือดก็คงเกิดบาดแผลแล้วก็มีการเดินสำรวจลากทีวีมาเผื่อเตรียมที่จะเอาไปอะไรเงี้ยคงเตรียมช่องทางไว้ แล้วเขาคงหิวเนาะเขาเลยกินอาหารเสริมสปอนเซอร์ของเราแล้วก็เอา สปอนเซอร์ของเราที่ทำอุปกรณ์เสริมมือถือเนี่ย <laughs> เอาไปใช้ด้วย แล้วก็กินทิ้งๆขว้างๆอ่ะทีนี้ก็เลยลงโซเชียลมีเดียลงบันทึกประจำวันนะครับพอลงเสร็จ ผ่านไปข้ามคืนเท่านั้นเองประกอบตำรวจจับได้แล้วเรารู้สึกเอ้ยทำไมเร็ว เรื่องเป็นอย่างนี้ครับที่จับได้เร็วเพราะว่าบุคคลคนนี้ เพื่อนของเราคนนี้ที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยนะครับ เขาไปขโมยเงินวัดมาก่อน แล้วมันมีกล้องวงจรปิดจับได้แล้วเขาบอกเล่าเล่าว่าเขาอยู่ประมาณสะพานตรงนี้เขาอยู่ไล่ประมาณแถวสะพาน ตำรวจก็ตามไปตรงสะพานแล้วประจวบเหมาะที่เราลงบันทึกประจำวันไว้แล้วแล้วก็สื่อมวลชนช่วยนำเสนอ แล้วสิ่งที่เจอคือเป็นซองโบริสต้าที่เขาทิ้งไว้ที่ร้านแล้วก็เอาไปกินด้วย แล้วก็เจอแบตมือถือไป ที่ไปที่ก็ตามไปที่ห้องเช่าของเขาแถววัชรอเนี่ยก็เจอเหมือนเดิมแสดงว่าโอเคเป็นคนคนเดียวกันก็เลยมาจับแล้วก็มาทำประกอบคำสารภาพเขาก็ยอมรับว่าเขาหิวนะเขามาจากสุรินทร์นะเขาเสพยานะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คิดว่าอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีการจับ เขาคงมาขนของที่เรา มูลค่าก็คงเป็นแสนเนาะแต่ตอนนี้จับได้ก็คือถือว่าโล่งใจ เรารู้สึกว่าร้านมันไม่ปลอดภัย พอจับได้ก็เออปลอดภัยสภ.บางกรวยสุดยอดครับแล้วก็เราก็ไม่ได้โกรธนะจริงๆพี่นึกว่าอะไรอ่ะ รู้สึกว่าสิ่งที่เราสะท้อนแล้วกันว่ามันเศรษฐกิจมันคงแย่มากจริง มันแย่ถึงขนาดที่แบบ ถ้าเราส่องจริงถ้าปุ๊กส่องปุ๊กก็จะไม่ได้เห็นว่ามันมันมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่ต้องขโมยเก้าอี้เหรอโต๊ะเหรอแล้วเขาไปขายคือสมมุติว่าเราซื้อมาหลักแสนน่ะแต่เขาไปขายเป็นหลักพันแน่นอนเขาไปขายหลักร้อยหลักพันเท่าไหร่ก็ขายเพื่อเอาเงินอย่างเงี้ยเหรอ ทำให้เห็นว่าเศรษฐกิจมันคงแบบ มันคงหนักจริงๆอ่ะซึ่งเราก็พอเราเข้าใจเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้โกรธเขาสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องป้องกันแล้วก็รั้วรอบขอบชิดเป็นยังไงกล้องวงจรปิดเป็นตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ เทียบกันหมัดต่อหมัดเลยคือ ต้องลืมว่ามนุษย์เราอ่ะมันมีหลักการการคิดอยู่แล้วมันก็ต้องพี่ต้องเทียบแล้วว่าเช่าสองห้องดูแลรับผิดชอบสองห้องกับสองไร่มันต่างกันเยอะมากเนาะ ถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดแล้วการมาทำคือพี่ทำบริษัทใหม่ด้วยปิดช่องส่องผีเรียบร้อยมาทำชื่อว่าบริษัทสารพันมูทำคอนเทนต์สารพันมูเลยทำ YouTube เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เราทำทัวร์ด้วย คือยกพนักงานทั้งหมด หยิบขึ้นมาแล้วมาตั้งบริษัทใหม่พนักงานมากขึ้นเราคิดว่ามันต้องมีหลักมีฐานดังนั้นที่ตรงนี้น่าจะตอบโจทย์แม้กระทั่งขณะที่เราทำเริ่มเริ่มต้นจากเล็กๆสารพันมูเล็กๆเนี่ย ก็อย่างมีการทำบุญและแสนกว่าบาทก็มีจากการที่เราเป็นกระบอกเสียงสะพานบุญอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้บริหารจัดการดีๆมันสามารถช่วยเหลือคนได้เยอะ
หลายคนก็สงสัยในเมื่อรายการเก่าก็กระแสดีมากแล้วทำไมอยู่ๆถึงปิดแล้วก็มาเปลี่ยน
ครับ โอเคตอบได้เลยว่าในหุ้นส่วนสามคนเนาะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นพอไม่ต้องทะเลาะกันจะได้จบ แล้วก็แยกย้ายกันไปทำเอาจริงๆทีแรกเนี่ยเคยพูดแล้วตั้งแต่ตอนสารพันมู อี พี แรกอันนี้พูดได้เพราะว่าบอกว่าเคยคิดว่าตัวเองอะเหงาอยู่คนเดียว <laughs> เหงาอยู่คนเดียวคือเอ๊ะสองคนนั้นก็ไปจุ้งจิ้งอีกคนนึงคิดเหมือนกันสองคนนี้ เราก็ เหงาแล้วนะ ก็คือในขณะที่เหงาเนี่ยเราก็ไปเตรียมว่าเราจะทำอะไรเรามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างเราจะทำแบบไหน เราเอาข้อข้อข้อด้อยจากการที่ทำคอนเทนต์เขาที่แล้วอะประเด็นดราม่ามันก็มีอาจจะป้องกันประเด็นดราม่ายังไงอย่างแรกก่อนเราต้องบอกตัวเองชัดเจนว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันต้องเป็นประโยชน์กับคนดูแล้วพอวันที่คิดเห็นไม่ตรงกันมัน จะเรียกว่าอะไรดี อนาคตเป็นเรื่องไม่แน่นอน เหมือนเหตุบ้านการเมืองใช่ไหมครับจะเห็นได้ว่าการเมืองเดี๋ยวเขาจับขั้วนั้นจับขั้วนี้วันๆพลิกโผอาจารย์นี่อยากมาทำด้วย ก็ถ้าอย่างนั้นดีก็เราก็บอกอาจารย์นี่เราเตรียมไว้แล้วแบบนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่เดี๋ยวจะมีกูรูสารพันมูเนี่ยมาไม่ว่าจะเป็นเทพสายเทพพราหมณ์ฮินดูแบบสายเทพจีนแบบว่าเทพปกรณ์นำทางกรีกก็มีเราอยากทำคอนเทนต์ให้มันครบเราก็ต้องเตรียมสัพพะกำลังไว้ในความสามารถของเรา connection ต่างๆพออาจารย์นี้มาประกอบปุ๊บคือเรายินดีอยู่แล้วครับว่าเพื่อนที่ทำงานด้วยกันมาก่อนรู้ใจกันแล้วอ่ะมันก็ไปด้วยกันง่ายเพราะฉะนั้นก็ คิดดูแล้วมันก็ ก็ลองดูเพราะว่า จะเรียกว่าอะไรอ่ะ ชีวิตมันต้องมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจริงเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรามัวแต่เสียดายคนเกือบสองล้านคน subscribe อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราไม่ ไม่ปล่อยวางอะไรเลยครับ ก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะดวงไหนๆมาสายมูเนาะ ดวงของเราต้อง วนแบบเนี้ยถ้าสังเกตดีเราชีวิตเราต้องมีเป็นวงจรเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไรเงี้ยนั่นก็อย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลงในเมื่อเรามีเพื่อนมีกัลยาณมิตรครับ โอ้ ยอมรับนะครับว่ามันเป็นสังคมที่มันเป็นช่วงนี้ใครคอมเมนต์แบบไม่เชื่อก็ด่าเลยโดยที่เขาไม่รู้หรอกว่า สิ่งที่คำด่าของเขาอ่ะมันมีผลทางกฎหมาย อ่าต่อไปนี้สิ่งที่ผมจะทำคือว่าผมที่ผ่านมาเรานิ่งเงียบและตอนนี้ใครจะว่าเราเรารู้สึกว่าเราจะดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อให้เขารู้ว่าสิทธิแต่ละคนมีเท่าไหนอันนี้คือสิ่งที่ผมจะทำเนาะเพราะฉะนั้น เรื่องคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอันเนี้ยมันเป็นทัศนคติหรือมุมมองหรือเป็นวิจารณญาณของแต่ละคน คนเชื่อก็มีที่เขาได้การเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเรา เราเราทำงานอยู่กับ คนที่มีมุมมองเหมือนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่เราทำเราไม่ได้มุ่งหวังว่าคนทั้งโลกจะต้องเชื่อเราเราแค่คนกลุ่มนี้ทำตามหรือเอาไอเดียนี้ไปใช้ไปทดลองใช้และชีวิตดีขึ้น ซึ่งมันมีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตามวัดต่างๆที่ไปเกิดเศรษฐกิจฐานรากซึ่งพี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกับวัดเลย ไปทำแบบค่าตัวก็ไม่ได้คิด ไปประชาสัมพันธ์หรือเราไม่ได้คิดเป็นธุรกิจหรือเป็นมูลค่าวัดไหนจะมาจ้างเรามันไม่เคยมีแม้กระทั่งมูลนิธิ Miracle of Life อันนี้พูดได้เต็มปากว่าก่อนที่จะ อี พี สุดท้ายมั้งที่ท่านหล่อท้าวเวสต่างๆในการช่วยเหลือประชาชนที่ใครที่เช่าวัตถุบูชาบูชาของแบบนี้ก็จะเอาเงินรายได้เข้ามูลนิธิเสร็จแล้ว เอาเงินรายได้เข้ามูลนิธิปุ๊บเขาก็ไปช่วยเหลือประชาชนซึ่ง เราอะทำคอนเทนต์ให้คอนเทนต์มันมีค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้คิด ซึ่งพี่รู้สึกว่า มันแฟร์ๆมันมันเรียบง่ายมากมันไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะฉะนั้น ต่อให้มีคนไม่ชอบมีดราม่า คือไม่ว่าจะเป็นดราม่าเรื่องเงินบริจาคเอ่ยมันก็ถูกเคลียร์ด้วยตัวเลข อย่างแรกก่อนสิ่งที่เราทำมันถูกต้องไหมก่อนต้องถามตัวเองว่ามันถูกต้องไหมถ้ามันถูกต้อง มีตัวเลข รายรับรายจ่ายชนกันชัดเจนมันไม่มีปัญหาตรวจสอบได้ตรวจสอบเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้น ทีนี้เรื่องของความเชื่อคิดเห็นไม่ตรงกันมันอยู่ในกรอบถูกกฎหมายมันทำให้ชีวิตคนดีขึ้น ทำไมถึงไม่ทำล่ะ ในเมื่อคนว่าเราเขาแค่ไม่เข้าใจเรา หลายๆครั้งเนาะตอนทำแรกๆในโซเชียลมีเดียก็จะมีคนมาว่าพี่หลังๆก็จะแบบเอ้ยขอบคุณนะที่ ที่แบบขอโทษด้วยที่ขออโหสิกรรมเนี่ยที่เคยว่าพี่สมัยก่อนอะไรเงี้ยไม่เคยเข้าใจเลยอะไรเงี้ยพอเขาได้มาเสพมาเข้าใจเขาเปิดใจมันก็ชีวิตเขาก็ดีขึ้นเขาก็มา ขออโหสิกรรมเราอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีมันก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตที่เราต้องเจอครับ มีมีมีอาจารย์นี่ก็คือเป็นเป็นถ้าเทียบอาจารย์นี่มันก็สามสิบกว่าเนาะ ก็อาจารย์นี่เนี่ยเป็นอาจารย์ที่พี่เคารพ ในส่วนหนึ่งเพราะว่าอาจารย์นี่ทำให้พี่ได้เห็นเรื่องกฎแห่งกรรม ได้เห็นว่า ได้ เอาเรื่องราวเหตุผลบางอย่างที่เราอ่ะมันมีคำถามในใจละ มันตอบในชีวิตเราว่าไอ้ช่วงที่เราตกต่ำในชีวิตอ่ะมันเป็นเพราะอะไรแล้วเขาเล่าในส่วนที่มันเหมือนแบบระหว่างบรรทัดที่เรา โอ้เว้ย เราเชื่อกฎแห่งกรรมเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมมีจริงเราจะเกิดหิริโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปเองอาจารย์นี่ไม่ได้ใช้ เวสคุณใส่มนต์ดำมาหลอกพี่พี่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนในการตัดสินใจชีวิตตัวเอง หนึ่งพี่เลยเชื่ออาจารย์นี่ แล้ว พอเชื่ออาจารย์นี่เสร็จอ่ะมีคนไม่เชื่อก็จะถามดราม่าโน่นนี่ แน่นอนเขาเป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งน้อง แล้วการที่เขาดังชั่วข้ามคืนมันก็มีกระแสดราม่าชั่วข้ามคืนเช่นเดียวกัน มีร้องไห้ด้วยกันครับคือเขามีร้องไห้เขามีแบบไม่อยาก ไม่อยากทำแล้ว เหนื่อยเหลือเกินเฮ้ยหนูไม่ไหวว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอารมณ์นี้ครับเพราะมนุษย์ก็คือมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เขาไม่เคยได้แสดงออกเลย คือมันเป็นส่วนอ่อนแอของมนุษย์ครับเขาไม่เคยแสดงจุดนี้ให้คนเห็นเขามีช่วงพัง มีช่วงไม่อยากทำแต่สิ่งหนึ่ง ถ้าเกิดไปย้อนดูตั้งแต่แรกเขาใช้เหตุผลเดียวกันว่ามีคนดีขึ้นเพราะเขา เราก็ถามว่าเฮ้ยมีคนดีขึ้นมั้ยเนาะแล้ว ชาวบ้านอ่ะไปลงชาวบ้านจริง ไปถามเนาะเวลาวัดที่พี่ไปทำรายการอ่ะแล้วพอคนไปไหว้ก็เกิดเศรษฐกิจฐานรากเกิดตลาดชุมชนคนบอกขอบคุณเลยนะเนี่ยมีรายได้ต่อต่อเดือนเป็นหมื่นหมื่นอย่างเงี้ย เฮ้ยมัน อันนี้คือสิ่งที่มันเห็นน่ะเพราะฉะนั้นก็จะบอกอาจารย์เรนว่าเฮ้ยอาจารย์ไม่ต้องอ่านเนาะเรื่องบางเรื่องไม่ต้องอ่านไม่ต้องไปเสพมากเราอยู่กับอยู่กับปัจจุบันต้องถามตัวเองเสมอว่าสิ่งที่เราต้องทำคือต้องถามตัวเองทุกครั้งที่ทำ ทำถูกหรือเปล่า จุดประสงค์ที่เราทำดีเปล่าเป็นประโยชน์หรือเปล่าถ้าเป็นประโยชน์ทำเถอะเพราะว่ามันมี สังคม เนี้ยโลกใบนี้มันก็ต้องมันคือบูรณาการเนาะมันต้องมีหลายๆอย่างบาปบุญคุณโทษอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดทุกคนมีหิริโอตตัปปะมันมันก็ดีอะเราก็มองมุมมองเราก็สร้างในสิ่งที่ดีแล้วไม่ใช่สร้างแค่แบบความเชื่ออย่างเดียวเราลงมือทำไปสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างมีผ่าน ผ่านทำบุญผ่านรายการอย่างเงี้ยห้าสิบแปดล้านอย่างเงี้ยช่วงโควิด ถวายหรือให้มอบเครื่อง ฆ่าเชื้อเป็นแบบหุ่นยนต์ ยู วี ซี ฆ่าเชื้อ ยู วี ซี อย่างเงี้ย สามเครื่องอย่างเงี้ยเครื่องละสามล้านซื้อสองแถมหนึ่งซึ่งมันมันเกิดขึ้นได้เพราะว่ามัน แล้วก็จริงๆอย่างที่บอกว่าก็ เงินเนี่ยไม่ใช่ของเรานะ มันเป็นศรัทธาประชาชนนะมันเป็นมันเหมือนลงคะแนนเสียงนะที่เขาทำบุญกับเราบาทสองบาทยี่สิบสตางค์ที่เขามาลงทุนกับเรานะถ้าว่าเขาเห็นด้วยกับเราอันนี้ต่างหากคือสิ่งที่มันเป็นรูปธรรมที่เราทำออกไปอ่ะ เพราะฉะนั้น ในเมื่อมันเป็นสิ่งที่ดีเราก็ควรจะทำต่อไปในมุมมองของพี่นะครับพี่ชอบศึกษาเรื่องกระบวนการเดินทางหรือปรัชญาอย่างนี้อยู่แล้วแต่มัน พอศึกษาแล้วอะ กิเลสเราไม่น้อยลงอะ เออมันทำให้เราอัตราเราสูงขึ้นว่าเออฉันปฏิบัติธรรมนะเธอไม่ปฏิบัติธรรมฉันลดกิมันกลายเป็นฉันนะตัวอัตราตัวกูของกูมันใหญ่ขึ้นอาจารย์นี่เข้ามาทำให้เรื่องราวของกฎแห่งกรรมมันทำให้รู้สึกว่า อันเนี้ยมันโคตรน่ากลัวเลย คือการถือศีลห้าไม่ได้เป็นคนดีนะแค่ใช้ชีวิตปกติพี่ก็บอกว่าพี่ไม่ได้เป็นคนดีพี่ก็มีความคิดไม่ดีแต่พี่ใช้ตัวนี้เป็นตัวห้ามเป็นหลักของชีวิตว่าจะไม่ทำสิ่งเหล่านี้ หนึ่งการไม่โกหกมันก็สบายพูดกับปุ๊บพี่ก็สบายมากขึ้นพี่ไม่ต้องระแวดระวังพูดสามทีสิบที กี่ครั้งก็พูดเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมันทำให้ชีวิตเราง่ายปกติสุขคิดบวกมากขึ้นไหมอันนี้ไม่ไม่ไม่รู้ใช้คำนี้ได้หรือเปล่าจะใช้คำอะไรก็ได้แต่ชีวิตเราอะเรียบง่ายมากขึ้นวันนี้เราก็จะถามตัวเองว่าเฮ้ยเรานั่งสมาธิยังวะเอ๊ะวันนี้ไม่นั่งสมาธิเราจะวางแบบเหมือนเราวางแผนออกกำลังกายในหัวตลอดพี่จะ ถ้าชอบออกกำลังกายพี่จะวางแผนเฮ้ยนี่ออกกำลังกายยังวะถ้าไม่ออกช่วงนี้แบ่งเวลายังไงดีวะอ่ะแต่นี่ก็เป็นโจทย์ชีวิตเพิ่มมากขึ้นเอ้ยนั่งสมาธิยังวะถ้าถ้าไม่นั่งสมาธิเอ้ยอ่ะในรถดิมึงก็ดูลมหายใจไปอะไรเงี้ย ขออนุญาตฝากนะครับศูนย์รวมความบันเทิงนะครับย่านบางกรวยถือว่าเป็น happening ย่านบางกรวยชื่อว่า The Moo Taste นะครับจะเกิดขึ้นประมาณปลายมีนานะครับก็ที่นี่ก็จะเป็นทั้งสตูดิโอของรายการสารพันมูก็ฝากจริงๆแล้วหลักๆคือเราทำเป็นบริษัท production ใครสนใจติดต่ออะไรได้หมดเลยเพราะว่าเรามีตั้งแต่ระดับผู้กำกับละครทีวีที่ได้แบบเรตติ้งสูงๆเลยมาเป็นหุ้นส่วนด้วยนะครับเราได้ระดับที่เรียกว่า คนที่สามารถ มองเห็นในโลกวิญญาณได้คือฮวงจุ้ยสายมูเนี่ยขอให้นึกถึงสารพันมูเลยก็ฝากติดตามรายการสารพันมูนะครับในช่อง YouTube สารพันมูแล้วก็สารพันมูทุกวันศุกร์นะครับ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีขนาดตัวเลขยังหนึ่งเก้าห้าเลย เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้มาเองนะ ซึ่งซึ่งก็ฝากด้วยในช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด เจ เค เอ็น สิบแปด ก็หนึ่งแปดรวมกันเป็นเก้า หนึ่งพี่ก็เป็นเลขราหูหนึ่งเป็นดวงอาทิตย์ <laughs> คือมัน มันมัน ไม่รู้ดิมันปีและปีมันเกิดขึ้นในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอย่างเงี้ยปีหกห้าเป็นปีของปีปังที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆเป็นปีพญานาคเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูใครที่ดูแล้วเนี่ยนะครับ จะไม่เข้าใจผมทั้งหมดแต่วันนี้ถ้าเกิดคุณได้เห็นว่าปีสองห้าหกห้าเนี่ยเป็นปีดีนะครับเหมาะกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ซึ่งรายการสารพันมูคอนเซ็ปต์คือว่าเราอะเชื่อว่าทุกคนมีเรื่องปาฏิหาริย์เป็นของตัวเองแต่มูแล้วต้องดูนะครับมูแล้วต้องลงมือทำถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราบอกเสมอไม่ใช่ว่าอยู่โอ้โหวันวันหนึ่งไปตามศาลเจ้าอย่างเดียวไปตามวัดตามวาไปมูอย่างเดียวมูแล้วต้องดูด้วยเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณฟังตัวเนี้ยสองห้าหกห้ามูเรียบร้อยแล้วลงมือดูด้วยครับ รับรองว่าคุณจะพบเจออะไรเพราะฉะนั้นอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนครับ ลงมือทำก่อนและต้องตั้งใจว่าสิ่งที่คุณทำมันดีดีแล้ว เชื่อมั่นศรัทธาทำไปแล้วเดี๋ยวคุณจะเจอเองในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผมเชื่อว่าทุกคนจะได้รับปาฏิหาริย์เป็นของตัวเองนะครับ